สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe แล้วตอนนี้ผมจะพามาเที่ยวหมู่บ้านญี่ปุ่นครับ หมู่บ้านญี่ปุ่นเป็นพิพิธภัณฑ์ศึกษาประวัติศาสตร์ ของอยุธยาที่จัดขึ้นโดยสมาคมไทยญี่ปุ่น เพื่อรำลึกถึงชาวญี่ปุ่นที่มีบทบาทสำคัญในกรุงศรีอยุธยา และเป็นอนุสรณ์สำหรับหมู่บ้านญี่ปุ่นที่เคยตั้งอยู่ด้วย สำหรับค่าเข้าชมเนี่ยครับจะอยู่ที่บัตรใบละ ห้าสิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาท ภายในเนี่ยก็จะตกแต่งสวยงามนะครับ แล้วก็มีให้เช่าชุดยูกาตะนะครับ ชุดกิโมโนด้วย ข้างในก็ตกแต่งสวยงามครับ คล้ายๆหมู่บ้านญี่ปุ่นจำลองครับผม แล้วก็มีห้องนิทรรศการนะครับ ห้องฉายวิดีโอเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนไทยและคนญี่ปุ่นนะครับ ที่เข้ามาค้าขายที่อยุธยาในสมัยก่อน เดี๋ยวเราลองเดินไปดูด้วยกันดีกว่าครับและห้องนิทรรศการแรกที่เรามาถึง ก็จะเป็นห้องนิทรรศการยามาดะ นางามาสะ หรือออกญาเสนาภิมุข และท้าวทองกีบม้า ซึ่งภายในก็จะเป็นห้องจัดแสดงเรื่องราว และนิทรรศการหุ่นขี้ผึ้งของท้าวทองกีบม้า มารีดอยากีมาเดอปีนา ซึ่งเป็นชาวอยุธยาลูกครึ่งเชื้อสายโปรตุเกสและญี่ปุ่น อาศัยอยู่ในหมู่บ้านโปรตุเกส ต่อมาได้สมรสกับคอนสแตนตินฟอลคอน ในช่วงปลายของชีวิต ได้เข้ารับราชการจนเป็นตำแหน่งท้าวทองกีบม้า หัวหน้าพนักงานพิเศษกลาง ดูแลของหวานแบบเทศ และนำของหวานแบบโปรตุเกส มาเผยแพร่ในกรุงสยาม และเป็นต้นตำรับของตระกูลทอง เช่น ทองหยิบ ทองหยอด และฝอยทองนั่นเอง และอีกห้องก็จะเป็นห้องแสดงวิดีทัศน์ แสดงนิทรรศการของ นากามาสะ ยามาดะ เป็นผู้มีอำนาจและเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม มีบทบาทในการเชื่อมสัมพันธ์การค้าระหว่างไทยญี่ปุ่น จนได้รับตำแหน่งออกญาเสนาภิมุข แล้วต่อมาภายหลัง ก็ได้เป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ก่อนที่หมู่บ้านญี่ปุ่นจะถูกเผาทำลายในเวลาต่อมา พอออกมาภายนอกก็จะมีสวนญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็บรรยากาศร่มรื่นมาก
ก็หมู่บ้านโปรตุเกส
อีกด้านของสวนก็จะเป็นลานแสดงเรือสำเภาจำลองของชาติต่างๆ ที่เข้ามาทำการค้าในพระนครศรีอยุธยา และห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องนิทรรศการ แสดงความสัมพันธ์การค้าระหว่างไทยญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ข้าวของสิ่งมีค่าต่างๆที่คนญี่ปุ่นเนี่ยทำการค้าขายกับคนอยุธยา ก็คงจะเห็นภาพของหมู่บ้านญี่ปุ่นที่ผมไปเที่ยวที่อยุธยาที่ผ่านมาแล้วก็ มาเล่าให้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย